สวัสดีครับผมทีมนะครับในเกม Rov นะครับวันนี้เราก็จะมาสอนเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Florentino นะครับ อันนี้ผมตัดมาจาก stream นะครับภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยอันนี้ผมเอามาพากเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นของให้ข้างบนนะครับหรือไม่ข้างล่างเดี๋ยวผมไปดูอีกทีนะครับเดี๋ยวจะขึ้นของให้ว่าของคนออกยังไงนะครับ ของในเบื้องต้นที่เราควรออกสามสิ่งแรกคือรองเท้านะครับถ้าฝั่งนั้นซีซีเยอะก็ออกรองเท้าล้างสถานะมา ถ้ามันซีซีไม่เยอะแต่ damage เยอะก็ออกรองเท้าเกราะมานะครับออก Sonic Boot มา ของชิ้นต่อไปที่ควรจะออกก็คือถุงมือนะครับ ถุงมือเสร็จแล้วก็ออก Oni Arm ไปเลยเพราะมันจะได้ใช้แน่นอนนะครับแล้วที่เหลือก็คือตามสถานการณ์ไปนะครับ คนที่จะเล่น Florentino เป็นนะครับเราต้องรู้สามอย่าง อย่างแรกก็คือปาดอกไม้ให้โดนปาโดนแล้ว combo ให้เป็น combo ให้เป็นแล้วต้องกล้าที่จะเล่นครับ Florentino มันต้องกล้าที่จะเล่นเพราะว่าถ้า combo แล้วเล่นเป็นและกล้าที่จะเล่นเนี่ย มันจะดึงศักยภาพของตัวมันเนี่ยออกมาได้มากที่สุดครับ combo มันก็ถ้าคนที่เล่นเป็นแล้วอาจจะไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็คือปาดอกไม้ให้โดนก่อนเดินเก็บดอกไม้ปุ๊บ skill สองจิ้มเก็บดอกไม้ skill สองจิ้มเก็บดอกไม้ skill สองจิ้มวนไปอย่างนี้แหละครับก็คือถ้าเราปาดอกไม้โดนใช่ไหม เราพุ่งไปปุ๊บ skill สองแล้วก็โยกโยกก็คือปุ่มเดินนะครับโยกไปทิศที่ดอกไม้อยู่นะครับอย่ามันโยกได้ อันนี้ปาปุ๊บเก็บแทงเก็บแทงโยกเก็บแทงโยกแบบนี้ครับ พุ่งเข้าไปเก็บแล้วก็สองแล้วก็โยกออกไปแล้วก็สองแล้วก็โยกออกไปแล้วก็พุ่งอ่ะ มันต้องสลับครับตีธรรมดาสองพุ่งสลับตีธรรมดาสอง อันนี้ผมก็เดินมา gank บนนะครับเพราะว่าผมเห็นด้วงไฟแท็กล่างให้แล้วผมไม่อยากเอามาหลอดเพราะว่าเขาถอยไปในป้อมแล้วนะครับเราสามารถเดินมา gank บนได้ถึงจะไม่มีด้วงก็เหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้าบนเราลำบากแหละเราสามารถมา gank ได้เลยนะครับตรงนี้ผมฆ่ายีน่าได้ง่ายๆเลยนะเพราะว่าเขาลามหมดเขาก็หมดแล้วครับผมมีดอกไม้ปุ๊บเนี่ย แบบนี้นะครับมันจะแรงมากๆนะครับฟอร์เรนถ้าจิ้มแล้ว skill สองเพราะว่า damage มันเป็น True Damage พร้อมกับดูดเลือดด้วยนะครับ อันนี้เราต้องรีบกลับไปกันเลนของเราก่อนครับเพื่อเราจะไม่ไม่ต้องเสีย creep ออกทุกมือเลยครับเฮอร์คิวลิส กลับไปเติมเลือดก่อน ถ้ายังไม่มีบวกหรือ fight อะไรกันครับแล้วก็แค่นี้แหละครับ กัน creep เดินดูก็ต้องดู map บ่อยๆเหมือนกันนะครับ ช็อตนี้เราสามารถบวกได้นะครับเดี๋ยวผมจะสวน จริงๆอ่ะผมอยาก ulti ใส่อ่ามาลอดนะครับเพราะว่า ulti ของ Florentino ก็คือถ้าเรา ulti ใส่ตัวหนึ่ง อีกสี่ตัวที่เหลือนะครับจะทำ ซี ซี ใส่เราไม่ได้เลย ยกเว้นอเลเตอร์กับอารัมที่จะล็อกได้นะครับเป็นตัวแก้ทาง Florentino เลยนะครับอเลเตอร์กับอารัมเนี่ย นอกนั้น ซี ซี จะไม่มีผลนะครับแล้วก็จะดูดเลือดที่ค่อนข้างแรงมากๆนะครับผมเลยอยาก ulti ใส่มาลอดไอ้ยีน่ามันจะได้รำผมไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ล่างไม่มี creep แล้วก็เดินมาแท็กกลางครับมาช่วยเพราะจะทำให้ mage เนี่ยเดินไปกันบนได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ว่าจะมาเวทเลสนะครับ อันนี้มันมีเหตุผลที่ผมไม่ตีเรสตรงนี้ทองที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เพราะว่า เห็นว่าคาเฟเนียเดินมาปิดบนแล้วเทนอ้อมมา ถ้ายังอยู่ตรงนั้นน่ะโอกาสตายจะสูงนะครับ เราค่อยเข้าจากข้างหลัง จังหวะนี้นะครับ เราสามารถเข้าได้ แล้วก็ไหลไปถึงตรงนั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าเรา ulti ใส่เทนไปแล้ว ตัวอื่นก็จะซีซีใส่เราไม่ได้นะครับ ulti มีผลห้าวินะครับ จังหวะนี้นะครับ เราก็เก็บยีน่าได้เหมือนกัน คือถ้าเราปาดออกไม้โดนแล้ว combo เป็นนะครับ อะไรมันก็ง่ายนะครับ ถอยก่อน ถอยก่อน อยู่ไม่ได้ครับ เพราะว่ามาหลอดปาดทีเดียวเราตายแน่นอน อันนี้เป็นการพากย์ครั้งแรกนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เตรียมอะไรมามากมายนะครับ เพราะผมด้นสดดูคลิปแล้วก็พากย์ไปเลย มาหลอดมาแล้วก็ fight ได้ครับ เนี่ยไอช็อตช็อตเมื่อกี้ครับ ผม skill สองไปก่อนจังหวะหนึ่งนะครับ มันจะทำให้ผม skill สองได้สี่ครั้งจากสามครั้ง มันเป็น trick นะครับ trick ที่คนเล่น Florentino เป็นๆเนี่ยเขาจะรู้กันนะครับ ก็คือเรา skill สองใส่ไปก่อนทีนึง แล้วค่อยไปบวก skill สองทีนึงก่อน แล้วค่อยปาดออกไม้ไปนะครับ แล้วก็ค่อย combo ปกติ แล้วมันจะทำให้เราใช้ skill สองได้อีกรอบ แล้ว skill หนึ่งก็จะรีอีกรอบ มันจะลำได้ไม่มีวันจบเลย มันจะลำวนอย่างนั้นแหละ นั่นแหละครับ แล้วมันจะโหดมาก ซีซั่นสิบสี่เราก็ยังเล่นได้นะครับ เหมือนมันกลับมา แต่ซีซั่นก่อนหน้านี้ประมาณ สิบสอง สิบสาม เนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ไอ้ <coughs> ซีซั่นแรกๆที่ตัวนี้เข้ามานี่คือบอกเลยว่าโกงแบนทุกตานะครับ มันหนึ่งห้าสบายเลย เราขึ้นถุงมือเสร็จปุ๊บเราก็ทำการขึ้น โอนิอาร์มไปเลยนะครับ มันได้ใช้อยู่แล้วโอนิอาร์มนะครับ ต้องขึ้นเป็น เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นไอเทมที่จำเป็นต้องออก จังหวะนี้ดอกไม้ไม่โดนนะครับ อันนี้จริงมาหลอดผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาช็อกไปทางนั้นนะครับ ถ้าเขาช็อกไปบ้านเขาก็รอดแล้ว แต่วันนี้เราก็เลยได้ฆ่าไป ฆ่ามาหลอดเสร็จแล้วก็มาเคลียร์ creep ครับ เคลียร์ creep เคลียร์อะไร เติมเลือดนะครับ เติมเลือดหน่อย ยิ่งเลือดเต็มเราจะได้ยิ่งลำได้นานมากยิ่งขึ้นนะ แล้วอีกอย่างที่คนไม่ที่เล่น Florentino แล้วมันดึงศักยภาพของมันออกมาได้ไม่หมด ถึงจะถึงจะ combo เป็นก็ตามนะครับ แต่ก็คือไม่กล้าเล่น ไม่กล้าเล่นก็คือมันมีจังหวะ Florentino เนี่ยครับ ถ้า ulti ใส่ตัวไหนแล้วบวกไปเลยครับ มันจะ มันจะโหดของมันเองอ่ะ เข้าใจไหม ขอแค่ combo เป็นนะครับ ตัวนี้มันดีอยู่แล้ว มอง map เยอะๆครับ ล่างไม่มี creep ก็เดินมาเคลียร์กลางครับ เขาแท็กไม่เร็วเราก็เดินมาเคลียร์ แล้วก็เดินกลับเลน อย่าปล่อยให้ป้อมตัวเองแตกนะครับ เล่น offlane เล่น offlane อย่าอย่าปล่อยให้ป้อมตัวเองแตก gank ได้ก็ gank นะครับ รถพ่วงผ่านหน้าบ้านไป เสียงโคตรดังเลย แล้วว่างเราไม่มีไฟไม่มีอะไรก็เก็บ creep เก็บอะไรบ้างครับ เดินแท็กนั่นแท็กนี่ไป หาตังค์นะครับ ยิ่งตังค์เยอะยิ่งของเยอะยิ่งได้เปรียบนะครับ ยิ่งโดนรุมได้ เดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่ผม สี่หนึ่ง อยู่นะครับ ไม่แน่ใจจังหวะอ่ะจังหวะนี้ครับ สี่หนึ่ง ที่จริงจังหวะนี้ถอยได้นะ แต่ว่าผมเลือกที่จะเปิด เปิดเพราะว่าผมคิดว่าเขาผมไม่ลงแน่ๆ ถ้าผม ulti ใส่ตัวไหน ผมก็ไม่ลงจริงๆครับ ulti เข้าไปก็ใส่ได้เลย อันนี้หิวไปหน่อยยันป้อมเลยนะครับ แต่ไม่ตาย เหลือเลือดติ่งหนึ่งไวโอเลตเลยไปปิดงานให้สวยๆนะครับ ช็อต สี่หนึ่ง เมื่อกี้ก็หล่อเลยนะครับ ช็อต สี่หนึ่ง เมื่อกี้ ยิ่งของน้ำยิ่งอะไรด้วยแล้วแบบนี้นะครับ สบายเลย ช็อตนี้จริงไม่จำเป็นต้อง ulti นะครับ แต่ผม ulti เอาชัวร์ไว้ก่อน เผื่อมาลอดกับเทนมันมาช่วยนะครับ ผมจะได้สามารถลำต่อได้ แต่พอดีว่ามันไม่มาก็เลย ulti ไปเลย ก็ไม่เป็นไรครับ ulti รีค่อนข้างเร็วนะ อันนี้เหมือนพี่ดวงเราจะหิวไปหน่อยนะครับ แล้วว่างๆก็เวทเลสเวทอะไรนะครับ ตอนนี้เลนล่างเราไม่ต้องห่วงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า คีปมันมีละ นี่ตรงนี้ก็บวกเลยครับ บวกได้นะ จังหวะดอกไม้โดนปุ๊บ แทง แทงสอง แทงสอง ตีธรรมดา แทงสอง ตีธรรมดา นี่นะครับ เห็นอะไรเมื่อกี้ไหมครับ ดอกไม้ว่าววิ่งครับ ดอกไม้ว่าวปุ๊บวิ่ง เข้ามาเติมด้วย ต้องรีบวาร์ปกลับบ้านครับ อาเทรู้มากครับ ถ้าดอกไม้ว่าวนะครับ ผมแนะนำวิ่ง ดอกไม้ว่าวและอันตีหมดแนะนำวิ่งครับ ทีนมาแบบนี้ตายแน่นอนครับ damage เหลือๆ เอาละไม่ให้ข้าจบบ้านพวกเจ้าซะดีๆ ตอนนี้เราสามารถเอาชนะได้ทุกตัวนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ ห้าหนึ่ง ก็สบายนะ เพราะว่าของนำนะครับ แล้วก็ ทีมก็ดีถึงจะไม่ซ้อนก็ไม่เป็นไร ของนำนะครับ อันนี้เขาช็อกมานะครับ โอกาสที่ตายเขาก็เยอะเหมือนกัน ถ้าผมไฟท์ด้วย อีน่าอ้อมหลังมาอย่างนี้นะครับ สบายผมเหมือนกัน แต่จังหวะเนี้ยผมรีบเดินออกก่อน เพราะว่าเพื่อนไม่ซ้อนแล้วมันยืนไกล ผมไม่อยากให้มันเสียถุงมือเฮอร์คิวลิสนะครับ ถ้าเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถุงมือเฮอร์คิวลิสจะทำงานนะครับ ถุงมือเฮอร์คิวลิสนะครับ จะ combo กับ ulti ได้ดีมาก ก็คือถ้ามันทำงานปุ๊บ แล้วผม ulti อยู่มันจะดูดเลือด แล้วเลือดมันจะเด้งค่อนข้างเยอะตอน ulti เยอะมากๆเลย มันทำให้ทุกครั้งที่ fight เสร็จถ้าสังเกตดูส่วนใหญ่ Florentino ที่เล่นเป็นๆและเกมนำเนี่ยเลือดจะไม่ค่อยลดกันเลย เพราะเหตุผลแบบนี้แหละครับ จังหวะนี้แหลมตัวหนึ่งก็ไม่รอดครับ อันนี้แหลมเองนะแรดเข้ามาเคลียร์ creep สูงเกินไป ยีน่าเข้ามาแบบนี้ก็ไม่รอดเหมือนกันครับ ไม่แน่ใจว่าโยนเกมหรือเปล่า อันนี้ช็อตสุดท้ายช็อตนี้ผมไม่ไหวแล้วครับ ก็เลยจัด flicker ulti ไปหนึ่งดอก จริงๆมันไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกครับช็อตนี้แต่ว่าก็เลยเปิดเปิดให้เพื่อนให้ carry มันมายิงฝั่งข้างหน้าเราไม่ได้นะครับ แล้วก็เลยจะได้เข้าไปจบป้อมได้ง่ายๆ อ่าโอเค ตอนนี้ก็ปิดไปสวยๆเลยนะครับ ตอนนี้ผม rank con สิบเก้า ดาวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ใน stream นี้ con สิบห้า สิบเก้า ดาวนะครับ แต่ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าว่ากี่ดาว <laughs> ตอนนี้ สิบเก้า ดาวนะครับ เป็นดาวที่ สิบเก้า พอดี แล้วเล่น Florentino ก็ได้รับชัยชนะไป ดาวที่ สิบเก้า ก็เลยมา โอเคครับ ใครที่ดูก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อาจจะสอนไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าอยากให้ทำคลิปละเอียดกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์บอกดู ถ้าฟังไม่เข้าใจเลยอยากให้มันละเอียดกว่านี้ก็ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปโดยเฉพาะให้มันละเอียดเลย อันนี้มันเป็นคลิปที่เล่นแล้วตัดมาให้ดู